บินสั่งของบ่ สนใจอยู่บ่ เปิดเบิ่งกับสูตรมัน สั่งของล่ะ ข้อยบอกว่าไปส่งเจ้าอยู่ แบบบักเอ็กมันขู่หลาย ข้อยบ่อยากไปแถวนั้น แต่ว่าไปหาเจ้านั่นไปอยู่ ก็แบบนั้นล่ะ แบบตอนมีของเลยได้ให้ซิมเบิ่ง ว่าจะไปส่งเองล่ะ มันมีแบบ นี่แหม แบบตัวเคลียร์ตำรวจนี่แหม ราคา มันต้องขึ้นบินแบบนี้ดำได้เอากำไร แบบเปิดร้านค้าละ แล้วเขามาเบิ่งตอนนี้ แบบพิมพ์เข้าไป แบบตอนที่ สองหกศูนย์ แบบเป็นวิดีโอ แล้วก็มีเบิ่ง นี่
เลยเรียก ถึงตัว
ใน YouTube เลย แล้วก็ข้อมูลโรงเรียนมัธยมบ่ น่าจะรวย สามหนึ่งห้า ตอนที่สามร้อยสิบห้า ใน YouTube นี่ แล้วก็ตอนที่ สามสี่สี่ ของเทวดาน่าจะรวย ถ้าเอาเรื่องไปไปไปบวชอยู่วังหันนั้นคือไอ้สามนั้น สามสองหก แบบต้องมีภาพเพิ่นใส่ผ้าเหลืองแล้วข้อยก็เลยวิดีโอไว้ใน YouTube แบบเรื่อง แล้วก็หลวงปู่บุญมีบ่อยู่หม้องสามสองสามแล้วก็ปลุกเสกไว้อาบอยู่เรือน แล้วก็ลง YouTube ไว้มันจึงบ่สูญแล้วมันจึงบ่เสื่อม
เสกขึ้นระบบของเอกสารภาพ สามพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ภาพในไฮไฟ และมีการพัฒนาขึ้นระบบให้ดู
ราคาของว่าแบบห้าสิบพันสอง ออกใส่แปดร้อยได้ห้าสิบ กองร้อยสองพันมีแต่เงินสด โตแบบสี่ทางไขว้และนับเจ้าของผู้หนึ่งนะแหม จ่ายบ่ต่ำกว่า พันหนึ่ง ราคาเปิดบิลสองร้อย พันหนึ่งได้สี่สิบบ่วะ แต่ค่าเปิดบิลสองร้อยนี่ห้าสิบอยู่ดอกแล้วก็บ่ได้ให้ผู้อื่นแล้วก็ตั้งเสียงรอสายท่า แบบข้อยใช้เสียงรอสายอิหยังน่ะบ่ แบบบอกมาเองอะนะแบบมีสี่ทางแล้วก็นับเจ้าของผู้หนึ่ง หลายกว่าถุงหนึ่งเขาบ่ให้เซ็น
กำมัง กำมังมอทันสาวฟ้า เจ้าก็เฮ็ดใจ ร้ายหลาย ต่อเพชรอายก็ได้
แบบบอกมาเอง โอ้ยหม้องอื่นมัน
ขอให้
ว้าเว้ย บักเอ็กมันฮ้องใส่มันเฮ็ดอ้าปากบ่ขึ้นกับ คือสิแจ้งตำรวจบ่ได้ แบบมีพยานตอนเอาไป ก็มีบิลน่ะแหมแบบเปิดร้าน ตามระเบียบเซ็นก็มีบิลเว้ย ธุรกิจ ก็แบบราคาล็อต กับราคาสุด ล็อตละแสน กับเอกสาร แบบกู้วัยรุ่น เขาให้กู้บ่เกินผู้ละสามหมื่นต่อปี ดอกมันเจ็ดพันสองร้อยบ่วะ หมื่นละสองร้อย สามหมื่นเดือนละหกร้อย ละ